รู้สึกได้เลยว่าผมนุ่มมากจริงแบบหลงรักโดยไม่รู้ตัวต้องใช้ประโยคนี้เลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็กลับมาอยู่กับชีเน่กันอีกแล้ว วันนี้ชีเน่จะพาทุกคนเข้าสู่เรื่องผมผมของชีเน่กันบ้าง ก็คือมีคนขอ hair care เรามาแบบเนิ่นนานมากๆแล้วชีเน่ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะที่แบบมาทำคลิปนี้ช้า แต่ว่าเพราะว่าเราเนี่ยพยายามจะเฟ้นหาแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมต่างๆ ให้ได้มากที่สุดแล้วก็แบบกว้างไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพื่อจะหาไอเทมที่เรารู้สึกว่ามันดีจริงๆมาแนะนำให้กับทุกคนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพผมของแต่ละคนด้วยสำหรับชีเน่เนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ได้กัดผมนะคะ แต่ว่าก็คือมีการย้อมแบบ สามสี่ เดือนครั้งหรือ สองสาม เดือนครั้ง ซึ่งมันก็ทำให้ผมแห้งผมเสียอยู่ในระดับหนึ่งเลย ฉะนั้นไอเทมที่คัดมาเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ทำสีผมบ่อย แล้วก็มีความขี้เกียจในการดูแลเส้นผมของตัวเอง แต่ก็ต้องใช้ความขยันนิดนึงอะทุกคน ไม่งั้นผมเรามันก็จะแบบ คือถ้าไม่ใช้ไอเทมอะไรเลยเนี่ย มันก็จะแบบแห้งกรังและเสียแน่นอน ถ้าเราย้อมบ่อยๆ แต่ว่า เนาะ มันก็จะเป็นไอเทมที่ไม่ได้ต้องขั้นตอนเยอะ นะคะ เดี๋ยวชีเน่จะมาแนะนำให้ทุกคนดูกันทีละตัวทีละตัว แล้วก็ทีละประเภททีละประเภทไปเลย เอาแล้วก็เผื่อคนถามนะคะว่าลอนผมตอนนี้นะคะ ใช้ลอนของอะไร อันนี้เราใช้เป็นลอน Dyson นะคะทุกคน Dyson airwrap ที่มันเป็นหัวม้วนของเขาเนาะ ซึ่งชีเน่ใช้รุ่นเก่าเลย ซึ่งแบบว่ามันน่าจะไม่ได้มีขนาดไซส์หัวให้เลือก ชีเน่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันคือไซส์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคือรุ่นแบบแรกๆที่ออกมาเลยที่มันเป็น airwrap มีหลายๆหัว แล้วก็อันนี้คือหัวม้วนของมันนะคะ ก็คือชีเน่เนี่ยม้วนตอนผมหมาดๆเนาะ คือด้วยความที่มันเป็น airwrap เราต้องใช้ตอนที่ผมมันเปียกๆหมาดๆผมมันถึงจะอยู่นะคะ ซึ่ง ยอมรับว่าสมัยก่อนเป็นคนที่ใช้ Dyson แล้วแบบผมไม่อยู่เลย ถ้าเราจะใช้ม้วนนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่รู้อยู่เพราะว่าผมมันย้อมสีมาเยอะหรือว่าเราม้วนถูกวิธีนะคะทุกคน อันนี้ก็คือม้วนตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ก็ไปลองใช้กันได้ แล้วก็ชีเน่เนี่ยมีแกนม้วนผมมากมาย ถ้าใครอยากจะให้ชีเน่ทำคลิปเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการม้วนผมจัดทรงผมต่างๆนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลย ชีเน่พร้อมที่จะทำให้ เพราะบอกเลยว่าอยากจะพูดอยากจะบอกจริงๆว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง คอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ เข้าสู่หมวดหมู่แรกนะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่ในการทำความสะอาดหนังศีรษะ ในการสระผมต่างๆ เราก็จะต้องมี Shampoo นั่นเอง ซึ่ง Shampoo ตัวนี้เป็น Shampoo ที่ชีเน่ใช้มาหลายปีมากๆเลยนะคะ ซึ่งถามว่ามันดีมันว้าวที่สุดไหม อันนี้ก็คงจะพูดยาก เพราะว่าเราก็ไม่ได้เปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นเยอะเนาะ แต่ว่าโดยภาพรวมคือสระแล้วไม่รู้สึกว่าแบบผมแห้งเลยนะคะ แล้วก็ สระแล้วผมก็ไม่ได้มันอะไรนะคะ อันนี้ก็คือเป็น Shampoo ของ The History of Pooh นะคะ น่าจะเป็นของเกาหลีนี่แหละ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อเต็มๆ ชื่อแบรนด์ให้ทุกคนดูตรงนี้นะคะ ก็คือน้องจะเป็น Essence Shampoo มันจะเป็นเหมือน feel Shampoo โสมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลแบบมาแปะให้ทุกคนดูอีกรอบนึงว่ามันคือส่วนผสมมันหลักๆประมาณไหนเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยน้องก็จะเป็นเนื้อแบบเจลใสๆเลย แบบ ไม่ได้เป็นเนื้อขุ่นไม่ได้แบบมีซิลิโคนไม่ได้มีอะไรนะคะ ซึ่งใช้แล้วหนังศีรษะก็ไม่ได้มัน แล้วก็กลิ่นเนี่ยก็จะไม่ได้หอมแบบว้ายสระแล้วหัวหอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะเป็นกลิ่นแบบธรรมชาติธรรมชาติอะทุกคน ซึ่งอันนี้เป็นขวดใหม่เนาะ อันที่มันอยู่ในห้องน้ำคือค่อนข้างที่จะกรังมาก ไม่กล้าหยิบให้ทุกคนดูนะคะ นั่นแหละ ก็ทุกคนก็ไปลองดูกันได้ แต่ชินนี่ไม่มั่นใจว่าในไทยมันมีขายหรือเปล่า เพราะว่าส่วนตัวก็คุณแม่ก็จะไปซื้อที่เคาน์เตอร์ต่างประเทศอย่างเกาหลงเกาหลีอะไรอย่างนี้ซะส่วนใหญ่นะคะ เป็น Shampoo หนึ่งตัวที่ ชีเน่ว่าดี ใช้แล้วก็รู้สึกว่าสบายหนังศีรษะดีสระผมสะอาด ไม่ได้ทำให้ผมแห้งนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบ มีกลิ่นอะไรฉุน ถ้าใครชอบแบบไปประโคม oil ประโคมอะไรที่มันทำให้ผมหอมแบบมีกลิ่นของมันอยู่แล้วเนี่ย ก็อันนี้เป็น Shampoo ที่ตอบโจทย์เลย อย่างที่ชีเน่บอกไปนะคะว่าชีเน่เนี่ยคัดมาแต่อันที่ชอบจริงๆ ฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรากระโดดไปเป็นประเภทต่อไปนะคะ ก็คือประเภทของพวกครีมนวดแล้วก็ Treatment นะคะ ที่จะต้องล้างออกเนาะ อันแรกนะคะจะเป็น Olaplex Number five Bond Maintenance Conditioner นะคะ อันนี้จะเป็นครีมนวด Number five ของ Olaplex เนาะ ใครที่เป็นสายผมสายอะไรแบบนี้ก็จะรู้จักแบรนด์นี้กันอยู่แล้ว หรือว่าเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะคะน้อง Olaplex ก็คือจะเป็นน้องที่ขายใน Sephora นะคะ ราคาน้องก็แอบแบบสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่าที่รู้สึกว่าเอ้ยมันดีนะ วันไหนที่ชิเน่รู้สึกว่าโอ๊ยขี้เกียจโบก Treatment แบบขี้เกียจโบก Treatment มากๆ เพราะ Treatment มันต้องแบบหมักทิ้งไว้ค่อนข้างนาน แล้วก็มันจะเหนียวมือ มันจะแบบหนัก มันจะอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วแบบคือสมมุติเราม้วนผมใช้ความร้อนมา เราก็อยากจะแบบบำรุงผม แต่ถ้าขี้เกียจจริงๆ ก็อยากได้ครีมนวดดีๆ ที่มันเอาอยู่โดยไม่ต้องใช้ Treatment แทน ซึ่งอันนี้ถามว่ามันเข้มข้นเจ้มจนเท่า Treatment ไหม คือ Olaplex เขาก็มีไลน์อื่นที่มันเป็น Treatment เหมือนกัน น่าจะแบบอีก number หนึ่งหรือว่าอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น conditioner เนาะ ถือว่าเป็น conditioner ที่กู้ผมได้ดีเลยนะคะสำหรับชีเน่รู้สึกว่ามันทำให้ผมเราที่มันแบบ คาดว่าเสียแน่ๆจากความร้อนที่เราใช้ไปวันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาขึ้นไปอย่างเงี้ย รู้สึกว่าผมแห้งกรังและสระปุ๊บแล้วก็อันเนี้ยไม่ใช่ว่าชโลมผมแล้วล้างออกเลยนะคะทุกคนก็คือเขาบอกว่าให้รอประมาณ สาม minutes then rinse นะคะ ก็คือประมาณ สาม นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะ ก็คือไม่ได้หมักไว้นาน หรือบางทีชิเน่ขี้เกียจมากจริงๆประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็ล้างออกแล้ว แต่เพื่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ คุณสมบัติให้มันแบบ maximize ให้มันแบบดีที่สุดก็ควรจะรอตามที่เขาบอกนะคะ แต่ว่าส่วนตัวชิเน่ใช้แค่แบบเดียวก็รู้สึกว่าผมมันดีขึ้นแล้วเนาะ น้องก็จะเป็นเนื้อครีมนวดแบบทั่วไปเลย แบบ คือใช้จะหมดแล้วจริงๆทุกคนเนี่ย อันนี้คือใช้จริงทุกคนทุกอันที่คัดมาคือ ไม่ได้แบบ โม้เลยนะคะ ก็คือแบบดีจริงๆ เนี่ย คือเนื้อน้องเขานะ ก็จะเป็นเนื้อครีมนวดที่แบบว่า กลิ่นก็จะแบบ feel ทุกคนเข้าร้านนวดอะมันก็จะเป็นกลิ่นสมุนไพรแบบ citrusy นิดนึงมีความแบบ เออมีความแบบว่าสดชื่นสดชื่นตอนใช้ครั้งแรกชีนี้ก็ไม่ได้ชอบกลิ่นขนาดนั้นถ้าใครชอบเป็นกลิ่นแนวดอกไม้แนวอะไรแบบนี้อาจจะไม่ค่อยถูกใจแต่ว่า น้องดีจริงๆแล้วก็ใช้อย่างอื่นโบกเข้าไปทับแทนให้ได้กลิ่นอื่นนะคะแต่ว่ากลิ่นมันจะไม่ได้ติดผมมากอยู่แล้วโลมตรงแบบเฉพาะตรงปลายๆนะคะแล้วก็ล้างออกตามที่เขาบอกได้เลยถือว่าเป็นไอเทมกู้ผมที่รวดเร็วทันใจ เนาะใครที่ได้ใช้ Treatment ของ Olaplex จะรู้สึกว่าเอ้ยดีกว่าตัวนี้นะแล้วก็ถูกใจกว่าตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกชิเน่กันได้ว่าชอบไหมยังไงนะคะแต่ส่วนตัวชิเน่ว่าอันนี้คือจึ้ง สำหรับ Treatment นะคะ Treatment ผมเนี่ยชีเน่ก็เคยลองทาง Treatment ตัวดังจากญี่ปุ่นฝาดงฝาแดงตัวนั้นเนาะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ชีเน่ได้ใช้มาก่อนก็คือเป็นแบรนด์ที่แบบทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วก็คือน้อง Tsubaki คนนี้ชีเน่ได้ใช้อันที่มันเป็นกระปุกสีชมพูมาด้วยก่อนหน้านี้แล้วก็พอหมดก็มาซื้ออันนี้เติมเพิ่มนะคะคือ ชีเน่ชอบอันนี้รู้สึกส่วนตัวจะชอบมากกว่าตัวฟีโน่ฝาแดงอันนั้นนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันกู้ผมได้นุ่มและกลิ่นหอมมากแบบไม่มีอะไรสู้เจ้า Tsubaki ได้แล้วจริงๆทุกคนต้องลองไปดมคือรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ร้อยละเก้าสิบร้อยละแปดสิบหรือร้อยละร้อยน่าจะชอบกลิ่นประมาณนี้คือมันแบบหอมมากและอันเนี้ย ก็คือแบบ ใช้หมดแล้วทุกคนแล้วเราเดี๋ยวเราต้องไปซื้อเพิ่มแล้วเราต้องไปซื้อตุนนะคะใช้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะใช้บ่อยแค่ไหนปกติฉันเนี่ยใช้แบบอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นเพราะบอกตรงๆว่าเป็นคนขี้เกียจดูแลผมจริงๆแต่ว่าใช้ทุกทีก็คือรู้สึกว่าแบบเออผมดีมากแล้วเวลาไปร้านทำผมนะเขาทักว่าผมแห้งแล้วให้ใช้ Treatment แทนครีมนวด อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกแรกๆของชีเน่เลยนะคะเนี่ย น้องหมดแล้วน้องก็จะเป็นเนื้อแบบ จะเป็นเนื้อ Treatment ที่มันมันๆแต่ก็ไม่ได้หนักผมไม่ได้รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะหลังจากใช้เสร็จนะคะก็คือชโลมไปที่ปลายผมเป็นหลักเลยเนาะแล้วก็แบบเราก็มาร์คไว้คือชิเน่ไม่มั่นใจว่าเขาบอกว่าให้มาร์คไว้กี่นาทีแต่ว่าปกติชิเน่ก็จะมาร์คไว้ประมาณแบบไม่เกินห้านาทีปุ๊บเราก็ล้างออกเนาะพอล้างออกปุ๊บเราจะรู้สึกได้เลยว่าผมนุ่มมากและหอมมากทุกคนหอมแบบ คือดมแล้วแบบ ชีวิตนี้อยากเกิดมาแล้วผมมีกลิ่นแบบนี้เลยไม่ต้องมานั่งสระ Treatment อยากให้เป็นแบบนี้แต่ว่า เพื่อที่ผมจะหอมนะคะเราก็ต้องใช้น้องจริงๆคือแบบผมหอมผมนุ่มชุ่มชื้นและใครที่ ผ่านความร้อนแบบเอาผมไปหนีบม้วนอะไรจนแบบกรอบไปหมดลองใช้น้องคนนี้ดู ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของสิ่งที่ไม่ต้องล้างออก พอเราสระผมเสร็จปุ๊บ เราเช็ดผมหมาดๆก่อนเป่าผมใช้อะไรดีนะคะ ชีเน่ก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวมาให้ทุกคนดูนะคะ อย่างตัวแรก ตัวแรกเนี่ยจะเป็นน้องคนนี้ ชีเน่ได้มาเพราะว่าเอ่อ Member Black ของ Sephora จะได้แบบของขวัญวันเกิดแล้วเราก็ได้อันนี้มากับน่าจะเป็น Shampoo อีกอันนึง แต่ว่าอันนี้คืออันที่เราหยิบมาใช้ก่อนเนาะ ซึ่งเราอะใช้ไปได้แบบสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยหมดไปครึ่งขวดแล้ว อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ น้องดีเกินคาด น้องดีเกินคาดจริงๆ อันนี้เราไม่รู้ว่าแบรนด์น้องอ่านว่าอะไร แต่เราอ่านว่า Ouai มาโดยตลอด Ouai แต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วน้องอ่านว่าอะไรนะคะ ใครที่รู้ก็สามารถเมนลงมาบอกข้างล่างได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นน้อง Leave in Conditioner ก็คือเป็นเหมือนครีมนวดที่ Leave in เลยไม่ต้องล้างออกนะคะ คือแบบทิ้งไว้บนผมได้เลยนะ ซึ่งน้องเนี่ยเห็นเป็นเนื้อข้นๆแบบนี้ทุกคนก็คิดว่าน่าจะเป็นหัวปั๊ม แต่จริงๆน้องเป็นหัวสเปรย์นะคะ แบบหัวสเปรย์ซึ่งพอสเปรย์ออกมาเนี่ยปุ๊บทุกคนเห็นปะมันก็จะเป็น particle แบบเล็กๆ แต่มันชุ่มชื้นแบบชุ่มชื้นมาก อันเนี้ยเราใช้น้องก่อนที่จะม้วนผมนะ ก่อนที่จะม้วน Dyson เนี่ยเราก็ใช้น้องแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ลอนมันแบบคลายง่ายแบบหลุดง่ายอะไร แต่ว่ากลิ่นหอม กลิ่นหอมแบบหอม หอมแบบผู้ดีมีสกุล หอมแบบกลิ่นแบบอัลฟาแบงค์พันอะไรอย่างนี้ คือแบบหอมมาก ใครที่รู้สึกว่าหวีผมแล้วแบบมันมีความแบบมันติดติดขัดขัดอะแต่พอใช้ตัวนี้ลงไปปุ๊บอะขนาดตอนผมยังเปียกแล้วเราเอามาหวีปลายอะมันนุ่มขึ้นทุกคนแล้วมันลื่นขึ้นจริงๆแล้วพอเป่าผมเสร็จนะผมนุ่มแบบผมนุ่มมากแบบนุ่มนิ่มเหมือนสำลีเลยทุกคนแต่ว่าก็ต้องใช้ในแบบ right amount นะคะก็คือใช้ในปริมาณที่มันเพียงพอรับรองว่าผมมันจะนุ่มมันจะแบบสลวยแน่ๆนะคะแต่พยายามใช้แค่ตรงปลายละกันแบบถ้าใช้ขึ้นไปบนหนังศีรษะมากมันอาจจะมีความมันได้นะคะก็คือเป็นกับทุกๆตัวเลยแบบพยายามลงให้มันถูกจุดแล้วผมจะไม่มันนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผมมันแต่ว่าส่วนตัวตัวนี้ชิเน่สรุปให้เลยว่าเป็นตัวที่เอ่อกลิ่นหอมใช้ง่ายทำให้ผมนุ่มนะคะแล้วก็ไม่ต้องล้างออกคือดีสุดๆแล้วก็เป็นหัวสเปรย์มันไม่ต้องมาบีบใส่มือแบบเลอะๆแล้วก็มานั่งแบบชโลมใส่ผมอันนี้คือแบบปุ๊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 บแล้วเราก็ใช้มือยำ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 ปุ๊บมันก็เข้ามันก็ซึมซึมง่ายซึมเร็วอันนี้เป็นอันที่ซึมเร็วสุดๆนะคะถือว่าถูกใจเป็นแบบอันที่ใช้หมดไปไวมากเหมือนกันแบบใช้หายไปครึ่งหนึ่งไวมากเพราะว่าถูกใจอยากใช้ทุกวันนะคะแล้วอีกสองตัวหลักนะคะก็จะเป็นในส่วนของออยใส่ผมและเราก็มีนี่เลยน้องคนนี้น่าจะเป็นอันที่หลายๆคนเคยเห็นกันแล้วนะคะอันนี้คือน้อง Mise en Scène Perfect Serum เป็นสูตร Original นะคะสีนี้ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยน packaging ไปหรือยังแต่ว่าเราใช้แบบ จนหมดแล้วเหลืออีกกระตึ้งนึง คือเป็นอันที่แบบ คือชีเน่ไม่รู้ว่ามันจะออกไหมทุกคนนี่มันอย่างนี้ มันเป็นอันที่ เนื้อบางเบา ไม่ได้แบบหนักเลย ไม่ได้หนักเลยนะคะ แบบ รู้สึกว่ามันสบายผมและตอนแรกเข้าใจว่าเนื้อบางเบา แปลว่า มันจะไม่ได้ชุ่มชื้นมาก อาจจะไม่ได้เลิศที่สุดสำหรับคนที่แบบทำสีผมผมแห้งกรัง แต่ ใช้ไปใช้มา คือเราก็มีการสลับไปใช้ตัวอื่นเนาะ แล้วก็กลับมาใช้ตัวนี้ก็รู้สึกว่า เอาดีๆ น้องดีนะ เป็นตัวที่บางเบาแต่ถ้าใช้ดีๆ นวดดีๆ ไปกับผม แล้วก็ใช้ในปริมาณที่มันถูกต้องพอดี เรารู้สึกว่าผมมันเงา มันนุ่มมากเลยทุกคน สรุปให้เลยว่าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่เนื้อมีความบางเบา มีความเหลว ซึมง่าย ซึมไว ซึมเร็ว แล้วก็มีความชุ่มชื้น ในระดับหนึ่งที่ชีเน่ว่าดีเลย แต่ถ้าผมแห้งมาก เสียมากจริงๆ ชีเน่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้แบบว้าว ใช้แล้วแบบเลิศที่สุด เพราะเนื้อน้องจะไม่ได้หนักนะคะ แต่ชีเน่รู้สึกว่าใช้ไปใช้มาใช้สม่ำเสมอ ทุกๆวันแล้วรู้สึกว่า เออผมสวยจริงแบบหลงรักโดยไม่รู้ตัวต้องใช้ประโยคนี้เลยสำหรับตัวสุดท้ายนะคะ ทุกคนก็คือน้องคนนี้ นี่คือน้องเซเลบ ของญี่ปุ่นเลยไหม ใครที่ไปญี่ปุ่นก็น่าจะไปซื้อตัวนี้ตุนนะคะ อันนี้คือน้อง Honey Melty Moist Repair Oil นะคะ คืออันนี้เราได้มาจากคุณเมจิวงฟลิปนะคะ ก็คือเป็นเพื่อนรักของเรา ซื้อมาให้ตอนวันเกิดนะคะ ซึ่งทุกคนมันแบบ มหัศจรรย์อะมหัศจรรย์ที่แปลว่า มันหอมมาก ส่วนตัวชิเน่รู้สึกว่าตัวนี้จะไม่ได้ซึมไวขนาดนั้น น้องจะมีความเนื้อหนักนิดนึง แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยชุ่มชื้นประมาณนึง แต่อาจจะไม่ได้ที่สุด แต่ข้อดีของน้องคือ กลิ่นติดผมมาก ผมหอมแบบ เดินผ่านต้องเหลียวหลังอะจริงๆ แบบว้ายคือแบบหอมแบบ คือขนาดระหว่างที่อีฉันบีบปุ๊บเนี่ยอะเดี๋ยวเราจะบีบเนื้อให้ดูนะคะทุกคน เนื้อน้องมันจะเหมือนแบบเนี่ยเป็นอย่างนี้ปุ๊บเหมือนจะเหลวๆอย่างนี้ มันจะเหลวๆอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆน้องมีความชุ่มชื้นมีความอะไรประมาณหนึ่งเลย กลิ่นคือแบบอ๋อ หอมมากกลิ่นแบบถูกต้องที่สุดในโลกแบบ เนี่ย โอ้ กลิ่นคือหอมแบบหอมมีสกุลลุนชาติหอมแบบ หอมแบบพูดดีลูกคุณหนูเป็นแบบ เป็น definition ของคำว่าลูกคุณหนูจริงๆเป็นอันที่แบบว่าเออเลิศหอมกลิ่นติดผม นะคะ ซึ่งชีเน่ว่า น้องแบบตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่แบบว่าโอ๊ยอยากจะได้รับการผ่อนคลายไปด้วยระหว่างที่กำลังแบบ กำลังเป่าผมอยู่คือเป่าไปเนี่ยชีเน่ได้กลิ่นแล้วแบบรู้สึกว่าแบบ วันนี้ นอนหลับสบายแล้วชีเน่จะชอบใช้คู่กับตัวนี้จะลงตัวนี้ก่อน ลงลงลงเสร็จปุ๊บชีเน่ก็เป่าผมไปให้หมาดหมาดหมาดๆประมาณนึงปุ๊บก็จะลงตัวนี้ เพราะว่าชีเน่อยากให้กลิ่นมันติดนานๆเนาะก็จะลงตัวนี้ตอนที่ผมมันเริ่มหมาดเริ่มแห้งแล้วแล้วก็ค่อยเป่าให้แห้งสนิททีเดียวนะคะ ก็คือ โอ้ผม หอมมากๆนุ่มมากๆนะคะ ถ้าใช้คู่กันนะ หอมมากนุ่มมาก คือเป็น combi ที่ดีเนาะ หรือว่าจะ combi นี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนกลิ่นอันนี้ก็หอมนะ แต่ว่าไม่มีอะไรสู้อันนี้ได้แล้ว จริงๆแบบ กลิ่นมันหอมแบบสุดๆอะคือ tier แบบ ให้เราจัด tier เลยนะ คือกลิ่นใน tier ของเรื่องกลิ่นเราให้อันนี้กับ Treatment Tsubaki จะเป็นกลิ่นคล้ายๆเดียวกันเนาะความแบรนด์ญี่ปุ่นมันชอบทำกลิ่นประมาณเนี้ย คือหอมแบบ <gasps> หอม ก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปไอเทมผมที่เราชอบนะคะ เป็น hair care item ที่ชีเน่ชอบ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีไอเทมเยอะมาก พอพูดตามตรงว่าคัดมาแต่อันที่ชอบแล้วจริงๆ ใช้มาหลายชิ้นเหมือนกัน ไอ้พวกแบบ leave in ต่างๆ เนี่ยก็มีหลายแบรนด์ที่ลองใช้นะคะ แต่อันนี้คือคัดมาอันที่ถูกจริตกับตัวชีเน่และคิดว่าอยากให้ทุกคนลองดูนะคะ ก็คือเป็นอันที่แบบ ตอบโจทย์สำหรับคนที่เหมือนที่ชีเน่บอกไปต้นคลิปเนาะก็คือแบบทำสีผมแบบบ่อยประมาณนึงแล้วก็ชอบใช้ความร้อนกับผมประมาณนึงนะคะ หวังว่าทุกคนจะใช้แล้วถูกใจชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกชีเน่ข้างล่างได้ หรือมีตัวไหนอยากจะแนะนำชีเน่เพิ่มเติมอยากให้ไปลองใช้ว่าแบบเอ้ยตัวนี้ดีนะดีกว่าอันนี้นะหรืออะไรอย่างนี้ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ใครมีคอนเทนต์อะไรที่อยากจะให้ชีเน่ทำแบบ Sephora Haul หรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ยอย่างไอ้พวกเนี้ยก็ซื้อมาจากใน Sephora เนาะก็ ใครอยากให้ชีเน่ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะ ชีเน่จะรีบทำคลิปให้ถ้าว่างถ้ามีเวลาคืออยากทำมากทุกคนจริงๆตอนนี้ไฟลุกโหกมากเม้นมาก็คือจะ list เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของชีเน่ไว้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ